สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับพี่อำนาจอีกแล้วครับผมในที่ดิน สามร้อยเก้าสิบเจ็ด ตารางวาครับผม ก็เป็นที่ดินแปลงนี้เลยนะครับผมที่ดินหน้ากว้างก็ยาวประมาณ สี่สิบ เมตรได้นะครับผม ที่ดินแปลงนี้ตั้งอยู่ถนน ซอยงามวงวาน สิบแปด นะครับผม ซึ่งเข้าจากถนนงามวงวาน สิบแปด ซึ่งเข้าจากถนนงามวงวาน สิบแปด มาเพียงประมาณ เจ็ดถึงแปดร้อย เมตรนะครับผม ที่ดินแปลงนี้ก็อยู่ใกล้ห้างเดอะมอลล์งามวงวาน หรือว่าห้างพันทิพย์พลาซ่านั่นเอง แล้วก็สถานที่ใกล้เคียงก็คือโรงพยาบาลนนทเวชนั่นเองครับผม ที่ดินแปลงนี้เหมาะปลูกบ้านพักอาศัยนะครับผมก็จะเป็นที่ดินแปลงนี้เลยครับผม หน้ากว้างยาวประมาณ สี่สิบ เมตรครับผม ก็ที่ดินแปลงนี้ก็มีสภาพยังไม่ได้ถมนะครับ ก็ ถมก็ ไม่มากนะครับผม ก็ถนนหน้าที่ก็จะเป็นถนนคอนกรีตนะครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อพี่อำนาจได้นะครับผมที่เบอร์โทร ศูนย์ หก สี่ ห้า ห้า สาม เก้า เจ็ด แปด เก้า นะครับผม หรือว่าฝากกดติดตามช่อง YouTube นายหน้าพันล้านด้วยนะครับผม ก็ส่วนแปลงหน้าพี่อำนาจจะพาไปดูแปลงไหนก็ไปติดตามกันได้นะครับผม ขอบคุณครับ